Stop. <laughs> ดุกดิก <laughs> ติดติดไปไหนกันคะวันนี้
ไปเล่น เล่นเล่น
ไปเล่นแล้วคะ วันนี้มีกิจกรรมที่เมืองแรดดิก ไปดูค่ะเซอร์ไพรส์
ว้า
เด็กหญิงจูลีน ผู้ไม่เดินเองและผู้ไม่นั่ง วัง
มาม่า
ยา
Häst.
เฮส
Ja, det gick två hästar här.
อ๋อ แดดดีมาก อากาศดีมากวันนี้ ที่แรดดิก คนก็เยอะ
Ja, där är hästarna.
เขาอยากจับมือ กัน
Det var de vi såg, Jolin, va?
Igår jag ser jag, jag ser hästen förut när mamma går i toa.
ทริปวันหยุด ปิดเทอมของเด็กๆ กิจกรรม ที่เมืองแรดดิก
เขา
นี้ก็คือย่านร้านอาหาร
Mamma Sanna.
เครื่องเล่นด้วย
Pushing my stamina complete me.
ที่นี่มีกิจกรรมตกปลาด้วย มีหลากหลายกิจกรรมให้เด็กทำนะคะ ปีนั้นมาน้องจูลีนยังนอนอยู่ในวังรถเข็นอยู่เลย ปีนี้เดินได้แล้วค่ะ สองขวบแล้วค่ะ น้องจูลีนจะไปตกปลา นี่เบ็ดของจูลีนค่ะ <laughs> มัส
Bajs.
มัส จัสมิน kommer snart. อ๋อ โอ้ น้องจูลีนตกปลา <laughs> คือเฮ็ดคือใช่ปะ <laughs> วะ เยลาแควโอ้ยโอ้ยโอ้ยดุกดิกจูลีน <laughs> เก่งมากเลย เห็นเป็ดไหมจูลีน เห็นอากาไหมคะ กิจกรรมที่เมืองแรดดิกก็จะมีทุกๆปีเลย
Anka.
อังกาเป็ด น้องจูลีนเห็นเป็ด
Gå till mamma och fiska då.
จับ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  <laughs> มีเรือด้วย มีเรือด้วย อืมใช่ค่ะ โอ้โห คลื่นมาเยอะเลย เรือผ่านไป กิจกรรมลูกว่าสันพ่อกับแม่ถือคนละอัน อุ๊ย มีคนได้ปลาด้วย โอ้ น้องจูตกปลา พี่สาวนั่งดู <laughs> บายบาย จูลีนกันบายบาย บีกันบายบาย <laughs> บายบาย มีเรือด้วย ล่าสุดนั่งสองคนครับ
Vill ni vill ha vatten?
ล่าสุดนั่งสองคนแล้ว
Jansson besöket på Folkmusikens hus. Eller om ni går på Naturmuseet på Kulturhuset tvåhundra meter ner här så har ni, det är ju också gratis och spännande.
โอเค
En dag när det regnar imorgon kanske ni kan gå in och titta på hur det gick till när den här stora meteoriten slog ner och bildade Siljansringen.
โอเค
Det är bara knalla in gratis och då kan ni ju titta på väggarna om ni vill se Värnamo Livs tavlor där.
<laughs>
Men,
อันนี้ไฮไฟ
men Zimmermans cykelorkester, de hinner ni höra också klockan sexton igen. För ni ska väl inte springa dit nu, för då missar ni ju det här berömda tunnelregnet som, som kommer alldeles strax.
โอ้โห ได้กูดิสด้วย
Gör det. Och sen så bakom trummor och gitarrer. Så om ni har funderingar på vad som ni ska,
ว้าว
ni ska <laughs> ge för någonting, så gå dit, då har ni det klart, va? Då har ni det klart. Hur långt kastar man man kastar långt då? Inte så. Utan det är bättre om man tar i ordentligt, så kanske. Då kan det bli någon ordning.
<laughs> ได้ขนมอีกแล้ว
Vad snälla.
<laughs> ใส่หมวก โอ้ เราทำการจ่ายตังค์ อืม ไปเห็นดีจัง
Igen.
Jasmin?
Ha hjälm på dig.
Jag håller i eller?
Var det kul, Jasmin?
Mm.
Mm.
จูลีนไปก่อน
Jolin, ska du också göra det då? Samma Jasmin? Ja, den. Klappa hästen.
โอ้จัสมินขี่สองรอบเลย
Gick det bra?
<laughs> Duktig Jasmin. <laughs> Så. Där. Hjälper det med? <laughs> Bra! อ่ะถอดออก ขี่ม้าเสร็จแล้วลูก
Det är våffla eller bägare?
ตัวน้อยๆคือกินอันใหญ่แท้แซ่บบอแซ่บบอจะนี่
จ้า
Jordgubb och smörgås.
อืม
Eller hallon och smörgås.
อืม มันเป็นรสชาติอะไรคะ
Hallon!
Var den god, Elin?
Nu ser jordgubbar.
อืม
Mm.
Smaka citron.
เหรอ
Mamma lurar oss där.
Ja.
Oj. Mm, oj, den där var jättegod.
<laughs> Ja, det är den.
อ่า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 อืม
Ska jag smaka den också?
<laughs> ไม่ ยอมชิมของพ่อเลย
Jasmin tyckte om den. Eller hur? Nej, det tar den.
Pappa!
Åh nej!
Mm.
อืมอืม
Jag tycker jag äter två glass.
Nej.
Glass.
Bara äta din glass.
Jag skojar.
ได้ยินเสียงเพลงดุกดิกดุกดิกอืมอืม
Han har varit många gånger med dig.
แบ่งนะ
Ska du ha mössa på dig där, Jolin?
อืม
Oj, har du gått runt så långt?
อืม
Uppe över bron där borta.
จับเชือกไว้ดีๆนะ ตัวน้อยๆตัวน้อยๆ
Foten där. Håll i där. Så. Så.
<laughs> ตัวน้อยๆพูดนะพูดนะพูดนะ อืม อืม ติงลิงติงลิงติงลิงติง ติงลิงติงลิงติงลิงติง จุลิน จุลิน
Oj, häst!
เฮส
Ja, häst!
โอ้
Oj, oj, oj.
กูงาคราวโอ้ยโอ้ย ฮี พี่ทำอะไรได้น้องก็ต้องทำได้ พูดอะ พูดแล้ว พูดแล้วพูดแล้ว อืม
Det är jag som sitter fram.
เก่ง เก่งมาก แคลปปะ ปีนปีนปีน ของเล่นที่นี่ต้องทำให้เด็ก พัฒนากล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อเท้า รู้จักการปีนป่าย การที่จะขึ้นไปเล่นของเล่นแต่แต่ละอันมันไม่ได้ง่ายเลยดูเส้นทางการที่จะขึ้นไป
Pappa.
ดูพี่จะไปก่อนแล้วติต้า เอาพี่กับน้องใครจะถึงก่อน จัสมินอาลาจูลิน
Pappa hjälpa lite.
โอ้พี่ถึงก่อน เฮ้ยวู้ เร็วมาก
แม่มาลื่น
มาจูลีนลงมา
แม่มาลื่น
จ้า
แม่ลื่น
สู้
Oj, nu var det blött.
เธอเริ่มรู้จักการ นี้ไม่มี บ่มีย่าน เมื่อฝนตกเปียก ไม่นั่งยืนก็ได้เพิ่นว่า เบิ่งผู้นี้ด้วยบัดนี้ <laughs> แต่ละคน กุ้งงา ตูดู กุ้งงงกุ้งงง <laughs> มาหน่อยเอ้ย กุ้งงา โอ้
Hej då pappa, jag öppnar himlen. Vi går fort dig pappa.
<laughs>
Jag flyger upp på månen och jag
เดี๋ยว เมีย
En sekund, jag kan surra pyttelite på
เอาอีกเพิ่นว่ากวยอีก จ้า
Jag vill inte ha
เอาแค่นี้แหละลูกไม่ต้องเอาอีกหรอก อยากให้กวยอีก
Hämta dig sen om du inte vill följa med.
พี่จะขึ้นน้องก็จะขึ้น เอาเอาเอาบัดนี้
Nej, då kommer vi hämta dig sen.
<laughs> คุณนะคุณนะ สนามเด็กเล่นที่นี่ออกแบบให้เด็กฝึกปีนป่าย พิซซ่ามาแล้ว ฮาวาย ยัสมิน favorite ของชอบเธอ
รู้อะไร
ของป๊าป๊า
มา ม่า
Hawaii är en delstat i U
ฮาวาย
Mamma, du kan ha min.
S A. En ögrupp.
<laughs> เออ
Mamma, du kan ha min.
เอา อันนี้เรากินด้วยกัน เพราะมันใหญ่มาก กินสามคนถึงหมดนะคะ จานนี้
Nej, nu.
ใหญ่อลังการ ร้อนอยู่ ที่พี่ชอบมีสับปะรดแล้วก็มี อะไรนะ
สับปะรด
มีไส้กรอก
ข้าวกรอบ สับปะรดข้าวกรอบ
จุลิน อะไรนี่จุลิน ไว้ได้จุลิน
พิซซ่า
พิซซ่า พิซซ่า พิซซ่า
พิซซ่า
วิธีกินพิซซ่าของเด็กหญิงจูลิน เฮ้ จัสมินกินอะไรคะ
พิซซ่า
พิซซ่า
พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าอร่อยอร่อย
อร่อย โอเค
อร่อย
Mm.
อ๋อ อร่อย กด
อืม
แล้วพี่กิน โอ้โห พี่กินน่าอร่อยมากเลย
อื
อื
มว้าว
ม ของชอบเขาแหละ ร้านนี้อร่อยมาก อืม มาใหม่ๆร้อน
แม่หนูรู้ เหมือนเศร้ากอด
ๆ อืม
กะ
ก็ แซ่บบอ แซ่บบอจ้า แซ่บบอ
มาม่า
จ้า อืม ดูล่ะ
Åh, stora! Mm.
โอ้
อื
Åh, Jasmin stor. Mm. Håll över tallriken du också så det inte.
อืมมีแต่คนกินน่าอร่อยมากเลยโอ้สตูล่า
Med då!
อืม โอ
Men pappa, jag tar kväll.
้ สตูล่าโอ้โหพี่
Nej.
<laughs> กลัวไม่อิ่มเหรอคะเหลือชิ้นเดียวเอาไปเลย ไม่มีใครแย่งเลยค่ะเอาเลย
Jag äter en halv pizza, Jasmin.
<laughs>
<laughs> Minst.
อืมถาดใหญ่ๆแม่กิน สองชิ้นนอกนั้นพี่กับ
Håll den där på tallriken lite.
น้องกินหมดเลย เก่งมาก